ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 17 ลงพื้นที่ เพื่อตรวจสภาพความพร้อมของโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ค่ะ
นางสุมิตราอติทรัพย์ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 17 พร้อมด้วย คณะที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เพื่อตรวจสภาพความพร้อมของโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 งบกลาง ในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรี นายสมคิดจตุศรีพิทักษ์ และการพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดตากได้แก่ บ้านเด่นมะขาม ตำบลตะลุกกลางทุ่ง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก และตำบลโป่งแดง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ทั้งนี้เพื่อสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายสำคัญของรัฐบาล โดยเฉพาะความช่วยเหลือจากรัฐบาลเนื่องจากประสบเหตุภัยแล้ง อุทกภัย อีกทั้งรับฟังปัญหาของประชาชนในพื้นที่ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ผู้ประสบภัยแล้ง อุทกภัย